ครับวันนี้พี่โอมอยู่ที่นะครับแพรวผ้าฝ้ายนะครับ นี่สมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับเขาก็นะเป็นบ้านธรรมดาตอนนี้สร้างเป็นตึกแล้วเห็นไหม นี่ สร้างตึกหลังใหญ่เลย สร้างตึกหลังใหญ่เลยนะฮะ เป็นทำเนียบบุรกรในที่ทำงานประจำร้านแพรวผ้าฝ้าย นะครับ รอกำเนอร์ พอดีรถกำลังไปส่งต่างประเทศอยู่ เดี๋ยวก็จะเข้ามาแล้ว
อ๋อความตั้งอ่ะ
<laughs> ช้าหน่อย ครับผม อันนี้แบงค์ห้าร้อยเนาะ
สองแบงค์ร้อยห้าสิบ
นะ ครับผมขอบคุณครับ